วันนี้พวกเราคู่รักยูทูบเบอร์โนหนึ่งเพลงผู้เดียวจะมาแข่งทำขนมด้วยงบ 100 บาทในเซเว่นโดยวัตถุดิบหลักที่ต้องใช้ก็คือโอปป้า and อาจุมม่ามีหม้อรสใหม่โมจิ โดยเราต้องสร้างสรรค์และรังสรรค์เมนูใหม่ออกมาให้ได้ด้วยงบเพียง 100 บาทเท่านั้น ใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งครั้งนี้ และใครจะสร้างสรรค์เมนูใหม่นี้ได้ดีกว่ากันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอปป้าเชฟ
นี่ชื่อรายการเหรอ
ใช่ ใช้ชื่อให้มันดูดีเชฟเอียนมาแน่นอน ตอนนี้นะครับทุกคนผมได้เปิดรายการใหม่ครับเป็นรายการโอปป้าเชฟนะครับภารกิจของเราวันนี้คือใช้งบ 100 บาทที่เซเว่นเท่านั้นพวกเราต้องรังสรรค์เมนูมาให้แบบว่าแปลกและว้าวแต่มันมีเงื่อนไขในการทำอาหารและขนมวันนี้ก็คือ โอปป้าอาจุมม่ามีหม้อรสใหม่
ใช่แล้ว เป็นโอปป้าอาจุมามีหม้อโมจิยืด
อันนี้สั่งซื้อได้ทาง Shopee นะครับคนหรือว่า Line แอดก็ติดต่อได้นะครับ
บอกเลยว่าโคตรอร่อย อยากให้ไปลองมาก
เป็นรสโมจิ brown sugar นะครับผมราคากล่องละ89 บาทเหมือนเดิม89 บาทก็แปลว่าเราจะเหลืองบอีกแค่11 บาทในการซื้อของในเซเว่นมาทำ
ล้อเล่นปะเนี่ย ไม่เอาไม่นับ
โอเคงั้นเดี๋ยวว่าไม่นับประกันเพราะว่าอันนี้สปอนเซอร์เขาจ่ายเรามาก็คือพวกกูเอง คือเราต้องทำขนมอะไรก็ได้หรืออาหารอะไรก็ได้ที่มาจากขนมอันนี้วัตถุดิบนี้เท่านั้น
จัดไปค่ะ
แต่เราจะมีงบอีก100 บาทเพิ่มให้ไปซื้อเซเว่น
ได้
ให้เวลาแค่คนละ5 นาทีไป
ไป
มาทุกคนได้งบ100 บาทนะครับผมจะทำเมนูที่แบบว่าหลายคนน่าจะคิดไม่ถึงแน่นอน ชีสติ๊กครับแท่งละ16เอา2แท่ง
ทุกคนตอนนี้เขากำลังคิดอยู่เขาจะทำอะไรดี น่ากินจัง จะทำอะไร
รีบๆ
ไม่เอานี้มา
เร็วๆอะไรไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เอาไปก่อน เฮ้ยมันลดราคาอยู่ เห็นของลดไม่ได้ เอาไปก่อน เอาไปก่อน เอาไปก่อน
ไข่ไก่ครับ30 บาท4ฟอง14 บาท1ขวด ต้องรีบนะทุกคน เอานี้ว่ะ มาเลยบาร์บีคิวมาทุกคนจ้าทีละไป100 บาทไม่ต้องทอน รอเล่น
ทุกคนเขานึกออกแล้ว สิ่งที่เขาจะทำในวันนี้ก็คือไดฟุกุแต่ไม่รู้จะรอดป่ะนะ แต่คิดว่าไม่ยาก เฮ้ยลดราคา อยู่ในงบพอดีเลย ชนะแน่
ชนะอะไรกูซื้อแต่ก่อนอีก มาทุกคนผมได้วัตถุดิบของผมมาเรียบร้อยครับนี่น้ำมัน14 บาท30 บาท16 บาท16 บาท22 บาทรวมแล้วเป็นราคาทั้งหมดประมาณ98 บาท
แกทำเมนูอะไรหรอ
เมนูที่ผมทำวันนี้ก็คือโมจิชีสสติ๊กทอด
เฮ้ยไม่ยอมไดฟูกุของเขาต้องอร่อยแน่นอนค่ะทุกคนเพราะเขามีนมข้นหวาน20 บาทโอวัลติน30 บาท8 บาท22 บาท16 บาท รวมทั้งหมดเป็น96 บาท
บอกเลยเป็นไงไม่รู้กูบุกถูกหรือเปล่าแต่ไงก็อยู่ในงบ100 บาทนั่นแหละ
ใช่แล้วมาเริ่มทำมีโม่กันเลยค่ะ
สั่งซื้อได้ที่ Shopee อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับหน้าตาก็จะแบบว่าเป็นแนวแบบว่าเป็นโมจิญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะ
นี่ข้างในมีโม่นะคะก็จะมีแบบนี้เลย3อย่างนะคะตึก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 แล้วก็ถ้วย1อันแล้วก็ทำง่ายโคตรเลยทุกคนอันนี้เป็นแป้งที่เราผสมไว้แล้วนะคะเป็นแป้งนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยบอกเลยว่าโมจิของเรานุ่มเหมือนของญี่ปุ่นแน่นอนใส่แป้งโมจิ
เมื่อใส่แป้งโมจิญี่ปุ่นไปปุ๊บแล้วก็เทน้ำใส่ถ้วยตวงนี้เลย
แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปเลย
1 ถ้วยครึ่งนะครับนี่จะเป็นถ้วยตวงมาให้แล้ว
ถ้วยครึ่งออกมาเปิดข้างล่าง มีซ่อมอยู่ซ่อมมา คนอย่างให้เข้ากัน
คนให้แป้งละลายให้ละเอียดวิธีตอนนี้ต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับคนเพราะว่าถ้าเราอยากให้แบบว่าแป้งเราแบบหนึบมากก็ต้องคนให้แบบว่าละเอียดมากๆเนาะเสร็จแล้วขั้นต่อไปนะครับคนเตรียมอบหม้อร้อน
ใช่แล้วค่ะทุกคนอันนี้เป็นถุงร้อนใส่ลงไปเลย
ใส่น้ำตามให้มันพอดีพอ
เอาน้ำกินเลยเหรอเสียดายน้ำ
น้ำกินเลย
น้ำอะไรก็ได้นะจริงๆใส่ไป
น้ำทะเลยังทำได้ ปิดฝา
รอ15 นาทีแล้วมาเจอกัน15 นาทีผ่านไป
จงรับชมกับความประณีตของการสร้างโมจิด้วยถ้วยหม้อร้อนธรรมดาง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้น้ำมันดาวเรียบร้อยทุกคนเป็นโมจิแล้วนี่นะหนึบๆเลยดูดิ
แต่ว่ามันยังไม่ยืดไม่ต้องแปลกใจนะคะทุกคนเราไม่ได้แกงไข่
หนึบใช่ เราต้องจับมันมาคนต่ออีกรอบนะครับขั้นตอนนี้ต้องคนตอนที่แบบเพิ่ง15 ทีเสร็จร้อนๆอุ่นๆนะฮะ
ยิ่งคนเยอะยิ่งเหนียวนะทุกคน
บอกเลยนะครับทุกคนว่านี่เป็นโมจิหม้อร้อนเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยแน่นอนนะฮะโดยใช้สมองอันเซ็กซี่ของผมในการคิดออกมา
ใครคิดให้พูดใหม่
ทำไมนะ
ทำไม
ใครมันคิดนะ
ใครคิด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 ใครใครคิดยังไง
ฮะ ฉันไง โมจิ หนึบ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 
ก็คืออย่างเงี้ยก็คือเสร็จแล้วนะคะแล้วก็โกยน้องอย่างนี้เลยแล้วก็ราดซอสคุโรมิสึกับผงถั่วคินาโกะลงไปได้เลยนะคะก็จะกลายเป็นโมจิบาชูก้าค่ะแต่ว่าวันนี้เขาจะทำไดฟูกุดังนั้นก็ไม่ได้ใส่
แต่สูตรผมใส่เพราะผมเป็นคนที่แบบว่าชอบการกินดังโงะมากๆนะคนแล้วก็ชอบแป้งแบบโมจิที่สุดเราก็เลยเป็นสูตรนี้ออกมานะฮะ feeling ตอนกินจะเหมือนกินแบบดังโงะแป้งหนึบๆแบบโมจิ เจ๋งว่ะ
มาต่อมานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำตัวโกโก้หนึบเริ่มแรกนะคะทุกคนเราก็จะใส่โอวัลตินลงไปเลย ต่อมานะคะขุดหลุมน้องตรงกลาง จิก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 แล้วก็ใส่นมข้นลงไปเลย ว้าว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เลยทุกคนเราก็จะคลุกเคล้าจนมันเหนียวแล้วปั้นเป็นก้อนได้นะคะเราจะเอามาแทนตัวถั่วแดงกวนของเรา
ของฉันยืดละแม่ดู โมจิยืด เหนียวเหนียวจริง นี่ก็คือโอปป้าอาจุมามีหม้อ challenge เพียงแค่คุณซื้อมีหม้อของเราไปทำคลิปลง TikTok หรือ IG หรือ Facebook หรือ YouTube อะไรก็ได้ สร้างสรรค์เมนูใหม่จากโอปป้าอาจุมามีหม้อแค่นี้นะครับ ใส่แฮชแท็กด้วยนะครับโอปป้า and อาจุมามีหม้อ challenge นะครับ แล้วผมจะคอยติดตามดู ถ้าเกิดใครทำเจ๋งที่สุดเราจะมีรางวัลให้ จะมีรางวัลทั้งให้มีหม้อไปเลย 10 กล่องและรางวัลอีกอันหนึ่งก็คือ จะชวนมาร่วมถ่ายคลิป YouTube กับเรามาแข่งกับเราเลยสำหรับคนที่จะเล่นกิจกรรมนี้นะคนบอกเลยว่าต้องเปิดเป็น public เท่านั้นนะครับโพสต์คลิปทำอาหารหรือขนมเมนูใหม่ๆจากโอปป้าอาจุมามีหม้อไม่ว่าจะเป็นรส hazelnut ช็อกโกแลตบราวนี่หรือโมจิ brown sugar ก็ได้ และเผยแพร่คลิปเป็นแบบสาธารณะเท่านั้น ไม่ใช่ส่วนตัวไม่ใช่unlist สาธารณะเท่านั้นแท็กมาด้วยก็ดี จะได้เห็นชัดๆอย่าลืมแฮชแท็กตอนโพสต์นะครับโอปป้า and อาจุมามีหม้อ challenge มันหนึบจริงนะเนี่ย ดูดิ ตีมันเป็นหนึบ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  มาขั้นตอนต่อมาผมนะครับ เราจะเอา cheese stick เนี่ยหุ้มด้วยโมจิยืด ถ้าเกิดหุ้มทั้งแท่งมันจะพอไหมแกว่า
ไม่รู้ไม่เคยทำ
ลองก่อนถ้าไม่ได้ค่อยปอก ยืดจริง ร้อน มันร้อน
ป้าจริงมันต้องเอาแป้งมันโรยมือก่อนนะทุกคนเพื่อไม่ให้ติดแต่ถ้าชี่งบหมด
ผมว่าได้นะทุกคน
อยากไปทำให้เลยอะทุกคนแต่ว่าช่วยไม่ได้เนาะแข่ง
มันยืดจริงนะทุกคนดูดิมันยืดมากเลยมันแบบหนึบติดมือไปหมด
ทุกคนของเขานะคะ
จะใช้อร่อยแล้วอะ
กินแล้วฉันกินไม่ลงไม่ต่อมานะคะทุกคนเราจะเอากล้วยอ่ะหั่นเป็นชิ้นที่เราแบบว่าต้องการ ชอบชิ้นใหญ่อ่ะคนชอบอีก ไปถึงชิ้นใหญ่ๆมันพอดีค่ะ เฮ้ยทำไม11บอกแล้วหลอดเลยแล้วก็เอาเปลือกกล้วยออกเลยลอกเลยครับ ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะเอาน้องกล้วยกับน้องอันเนี้ยมาห่อกันโรยผงโอวัลตินเข้าไปเพิ่มหน่อยนะทุกคนมันจะได้ไม่ติดอย่างนี้ กล้วย ได้เหรอวะ จริงปะเนี่ย ปั้น เหมือนจะสำเร็จเลยป้าไม่จ่อยอย่างนั้นอะ ทุกคนเชื่อป่าวว่าทุกครั้งที่ทำอาหารนะทัชชี่มันจะทำแบบดูไม่น่ากินเว้ยแล้วรสชาติออกมาดีไม่รู้ว่าครั้งนี้มันจะเป็นยังไงนะ
จริงๆทำออกมาไงก็อร่อยทุกคนเพราะว่าโอปป้าอาจุมม่ามีหม้อเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้ว
โอเค แล้วเราก็มาคลุกกับผงค่ะเพื่อให้มันไม่ติดมือเรานะทุกคนจริงๆแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะแต่จะเพิ่มความน่ากินถ้าเรามีโมจิหนึบๆห่อด้วย
ใช้มือเหมือนเดิม ล้างไปทำไมวะ โอ้โหนี้แป้งหนึบๆแน่นๆดูดิ
เขาไม่เคยทำเหมือนกันนะไม่รู้มันเข้าเปล่าไดฟูกุมะเขือเทศใส่ลงไป เคี่ยว แล้วก็ห่อค่ะ
โมจิเรากลายเป็นอันนี้ไปแล้วเหรอ
แล้วก็คลุกผงเหมือนเดิมเลย แล้วเราก็จะมาพันกับตัวโมจิของเราเลย
อ๋อยังไม่ใช่โมจิเหรอ
ได้โมจิ
เฮ้ยก็ว่าแล้วดูเหมือนขี้ถ้าพันโมจิเข้าไปน่าจะดูน่ากินกว่านี้เลยเยอะเลย
จริงเหรอ
มาระหว่างรอน้ำหนึ่งนะครับขั้นตอนต่อไปของผมก็คือจะใช้ไข่ ใส่ไข่ลงไป สัก2 ฟอง จากนั้นนะฮะเราก็ตีไข่ เลย
ตีไข่
เนี่ยชอบชงให้เล่นทะลึ่งเนี่ยไม่ใช่คนทะลึ่งเลยจริงๆแล้ว
เริ่มแรกนะทุกคนของเขาก็จะใส่แป้งอเนกลงไปเลย ใส่อเนกลงไปไม่ใช่อเนกแป้งมัน
แป้งอันนี้
เพื่อให้มันไม่ติดมือนะทุกคนแล้วเราก็จะใส่โอปป้าอาจุมามีโมโมจิลงมาอุ้ยร้อนมาก
เชื่อยัง
เชื่อแล้ว
นี่คิดดูดิขนาดเป็นแค่หม้อร้อนของเราเองนะยังสามารถเก็บอุณหภูมิได้ตลอดเวลาขนาดนี้ทำให้เรารู้สึกว่ากินโมจิของเราไปหรือบราวนี่ของเราอ่ะจะรู้สึกว่ามีความ fresh อยู่ตลอดเวลา
นี่ก็ไปเรื่อยไปหมดเลยนะ
โอ้ย ขั้นตอนต่อไปของผมนะครับทุกคนใช้มันฝรั่งทอดอะไรก็ได้ที่แบบเราชอบนะ บี้มัน ให้มันเป็นเศษละเอียดละเอียด
ต่อมาของเขานะคะทุกคนเราก็พยายามแบะน้องออกมาค่ะใส่น้องลงไปตรงกลางเลยอย่างนี้ ห่อค่ะ จะรอดไหม เฮ้ยได้
นี่ได้เกล็ดขนมปังในการชุบแป้งทอดเรียบร้อย เป็นไงล่ะ เราก็จะเอานี้นะครับไปจุ่มไข่ก่อนนะฮะ
เล่นเอง ได้อ่ะทุกคนน่ารักมาก
เฮ้ย
ได้โฟโกกล้วย
เฮ้ยเฮ้ยดูไข่อยู่ก่อนมันจะเละแล้ว จุ่มปุ๊บใส่เลย อย่างงี้สองรอบนะครับจะได้แบบฟินฟิน ช่ำช่ำ ฟินฟินช่ำช่ำเรียบร้อยครับชิ้นที่หนึ่งวางไว้ก่อน โอ้ชิ้นที่สองอันนี้สมแบบจัดแบบแป้งโมจิหนานะแต่ว่าต้องอร่อยกว่าแน่ๆเลยยิ่งแป้งมันเยอะมันยิ่งฟินอ่ะ นี่เราใช้เลเป็นห่อเลยเหรอวะมันจะหมดแล้วอะไรวะเนี่ย ไป เรียบร้อย2ชิ้นพร้อมทอด
ต่อมานะคะทุกคนเขาจะเอาไดฟูกุเขาเนี่ยแช่ช่องฟรีซค่ะ
อย่ามาแย่งซีนกูตรงนี้ได้มาผมใส่น้ำมันหมดเลยนะฮะต้องใช้กระทะที่เล็กหน่อยนะครับเพราะน้ำมันเราขวดเล็กมากนะ89 บาทนะครับคนสั่งซื้อที่ Shopee นะครับบอกเลยว่าของมีจำนวนค่อนข้าง limited สักนิดนึงนะเพราะกันหมดแล้วต้องรอผลิตอีกสักพักนานเลยครับผมคราวที่แล้วที่บราวนี่หม้อร้อนเราหมดไปเนี่ยเห็นมีคนแบบให้พ่อแม่นะมาถามทักที่ร้านเนาะบอกว่าลูกต้องอยากได้มากเลยมันหมดแล้วอยากได้ตอนนี้เลยอ่ะแต่มันไม่ได้จริงครับคนเพราะว่าคนต่อคิวซื้อแบบโอ้เป็นร้อยเป็นพันนะครับ
ขายเก่งค่ะแต่ครั้งที่แล้วมันเอา off stock ไปนานมากจริงทุกคนเพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่ามันจะขายดีขนาดนี้ตัวบราวนี่ของเรานะแต่ว่าด้วยความอร่อยอะทุกคนก็เลยมาซื้อซ้ำครั้งที่สองที่เราเปิดคนซื้อซ้ำเป็น10
ใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
กล่องเลยนะ
ใช่มีคนซื้อไปเกือบ100 กล่องด้วยนะมาขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับทุกคนเมื่อกระทะร้อนแล้วเอาโมจิชุบของเราไปเลย นี่ อีกอันหนึ่งลงไป ให้มันน้ำมันท่วมๆนะทุกคนจะได้สุกทั่วๆ ผมจะทอดไว้ประมาณ5 นาทีนะครับผมไม่ถึง3 นาทีดีกว่าเดี๋ยวมันไหม้ เสร็จเรียบร้อยโมจิเทมปุระทอด
ของเขาไม่ต้องเซตตัวอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะทุกคนเขาว่าเพราะตอนนี้มันละลาย
ไม่เป็นไรก็กินได้เลยผมขอลองชิมแบบเปล่าๆครับคนนี่โอ้เป็นแท่งอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหน่ากิน
น่ากิน
หอมเลยลองนะ ยัง ไง เป็นไง
อร่อยของเขาคือดีมากมีความเค็มๆชีสแล้วก็ความนุ่มหนึบของโมจิ
ใช่คือพอกัดคำแรกปุ๊บอะสัมผัสแรกคือตรงกรอบข้างนอกอะกรอบมากกัดไปข้างในปุ๊บกลายเป็นโมจิที่แบบหนึบแล้วมีความหอมแบบนมฮอกไกโดเบาๆสิ่งที่สามที่ข้างในอีกเป็นชีสแบบเค็มๆยืดๆหนึบๆหน่อยที่จะมีความหนึบน้อยกว่า
และรสชาติมาจากไอตัวขนมคน
แต่ว่ารอบนี้ผมจะลองใส่ซอสคุโรมิสึของเราไปด้วย
มันจะเข้าเหรอ
เทไปเลยคุโรมิสึ
เฮ้ยเหมือนซอสเทริยากิ
อาจจะดูเหมือนเทริยากิแต่ลองสัมผัสก่อน นี่ผงถั่วนะครับผม โอ้โหหอมหอมมาก มันกลิ่นหวานๆเค็มๆ
หวานกับเค็มจะเข้ากันไหม นี่ทุกคนให้ดูข้างในนี่คือว่าโมจิของเรา
ตรงนี้คือผมเอาแป้งโมจิล้วนๆไม่มีอะไรยัดไส้โคตรฟินหนึบ หอมมากลองชีสนะ
เข้าปะ
อร่อยกว่าเดิมเยอะ
ใช่เหรอ
มีซอสดีขึ้นเยอะ feeling เหมือนกินเทมปุระ
อันนี้แปลกมากเลยอ่ะแต่มาเข้ากันทุกคน
เข้าจริงเข้าจริงเพราะซอสฟูรุไม่ส่วนของเราทั้งคนก็คือเหมือนซอสดังโงะนะมันจะมีความแบบว่าเค็มๆหวานๆก็เลยกินกับของข้าวก็ได้ของหวานก็ได้เว้ย
ป้าเป็นแล้ว
มา
ไดฟูกุลาวาแล้วกันแต่ตอนนี้น้องกำลังแตกตัวเป็นลาวา
มันดูหนึบจังอะ เป็นไง
ได้อะทุกคน
ชิมไหม แล้วก็กัดโดนอะไรไม่รู้
ช็อกโกแลต
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าจุมม่าทำอาหารขนมอร่อย
เฮ้ยมันเข้ามากเลยมันดูไม่หวานไปด้วยนะคะแต่ว่าเสียดายนิดนึงคือน้องช็อกโกแลตยังไม่เซ็ตตัวนะทุกคนมันละลายอ่ะ
แต่ว่าแป้งข้างนอกโมยถึงเราอ่ะเหมือนแป้งไดฟุกุที่แบบว่าขายสดๆเลยว่ะทุกคนดูจริงๆนะอย่าดูดิดู texture ดิเหมือนแบบเพิ่งทำสดๆเลยก็เพราะเราเพิ่งทำสดๆเมื่อกี้นะครับทุกคนจากมีหม้อ
นุ่มมาก ใช่
เด
เอาจริงฉันว่าของฉันอร่อยกว่าแล้วดูเข้าแบบ normally อะแบบปกติชน ของแกแป้งของเขาอะทุกคนมันมีความแบบว่าหอมกล้วยใช่ป่ะแล้วเคลือบด้วยช็อกโกแลตแล้วช็อกโกแลตไม่ก็มีความหนึบอยู่แล้วอะทุกคนแล้วห่อด้วยเนี่ยโมจิยืดๆแบบเนี้ยอีกชั้นนึงอะก็คือแบบเอาจริงป้าพูดเลยว่าเป็นไดฟูกุเลย
แต่เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นเชฟทั้งคู่นะทุกคนเราต้องให้คะแนนตัดสินกันเองแกบอกคะแนนฉันมาเต็ม10ได้เท่าไหร่ฉันบอกคะแนนของแกเต็ม10ฉันให้เท่าไหร่
ทุกคนให้คะแนนของฉันนะคะความสร้างสรรค์10รสชาติเขาให้8เพราะว่าแอบมีความแปลกๆปะแล่มปะแล่มอยู่นิดนึง
ส่วนของจุมม่านะครับผมให้9เต็ม10สร้างสรรค์10เต็ม10ถือว่าเป็นวิธีที่แบบว่าอร่อยที่สุด
ใช่เราไม่ต้องทำแป้งให้มันยุ่งยากอ่ะ
ส่วนความอร่อยเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยจริงแต่ผมให้คะแนนไม่เต็ม10เพราะว่ามันยังไม่เซ็ตตัวดีมันยังละลาย แต่จริงๆคืออร่อยมากก็แปลว่ารอบนี้แกชนะฉันถูกไหม
เฮ้ยจริงเหรออันนี้มันออกแนวคาว
อร่อย ใช่ใช่
หนึบๆมันจะเป็นของหวานไปเลยค่ะซึ่งจริงๆมันก็ได้ทั้งคู่แหละ
ใช่ซึ่ง
แต่ของทานเขารู้สึกว่าถ้าเราใส่ผงข้างนอกอะกรอบๆเข้าไปเพิ่มอีกนิดเพื่อเพิ่มรสชาติของมันจะอร่อยมากๆเลยแต่อันนี้คันใส่น้อยอะ
อันนี้ก็หมดถุงแล้วนะกี่แคลวะเนี่ย ก็ตามนี้นะทุกคนถ้าเกิดใครอยากให้เรามาแข่งทำเมนูอะไรอีกนะสามารถบอกได้คอมเมนต์ได้อยากให้เราลองทำเมนูไหนแปลกๆคอมเมนต์ได้เราจะได้แบบเอามาดูเป็นไอเดียมาแข่งกัน
แล้วก็อยากรู้มากเลยนะคะว่าคนดูเนี่ยคิดว่าอันไหนของใครฟินกว่า
คอมเมนต์บอกเลยครับว่าของใครระหว่างของโอปป้ากับของทีมอาจุมม่า
ใช่ของใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริง
แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่างที่บอกนะฮะมีโอปป้าอาจุมม่ามีหม้อ challenge นะครับแค่ซื้อโอปป้าอาจุมม่ามีหม้อไปทำคลิปอาหารเมนูรังสรรค์อะไรก็ได้ตามที่คุณถนัด
ใช่เรานะคะจะคัดเลือกผู้ที่ทำแล้วว้าวถูกใจเรามากที่สุดมาแข่งกับเราค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีรางวัลปลอบใจด้วยคนนั้นก็จะได้มีหม้อไปกินด้วยอย่าลืมนะครับ ทำคลิปโพสต์เป็น public เท่านั้นนะฮะ แล้วอย่าลืมใส่แฮชแท็กนะฮะ Oppa and Ajumma Me More Challenge นะครับผม แล้วแท็กพวกเราด้วยเราจะได้เห็นง่ายๆนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าชอบดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมแนะนำนะครับ สามารถซื้อเก็บไว้ก่อนได้ครับ ทั้งรสโมจิแล้วก็รสบราวนี่ของเราเนาะเพราะว่า
อร่อยทั้งสองรสเลย
เราจะทำคลิปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ คุณก็สามารถมานั่งทำตามระหว่างดูคลิปไปได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะอยากให้ไปลองมากเลยนะคะโมจิของเราอร่อยมาก
ใช่ ตามนี้89 บาทที่ Shopee นะฮะ หรือทักไลน์แอดมาก็ได้
ใช่ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอป้าเดชี่ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน
ไม่ก็ไลค์กิจกรรมกันแล้ว วันนี้แล้วเจอกันครับกับลูกคุณหนูทัชชี่และคุณหนูน้ำหนึ่งแล้วก็คู่รักยูทูบเบอร์โนหนึ่งแห่งปีเพราะเราอยู่คนเดียว
ไปไหน
ไปทำรถบราวนี่ต่อดีกว่า
เฮ้ย
ไม่หยุดกินไม่หยุดกินชอบจริง
ชอบความหนึบกับกล้วย
ชอบจริงนี่เนี่ย ไดฟูกุ อร่อยขี้มูกไหล ใหม่ Oppa and Ajumma Me More รสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นแค่ใส่กวนอบ 15 นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นุ่มหนึบ